บ่ย้านนะ
โอ้ยง่าย
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปแจกเครื่องอยู่โรงเรียน
มื้อนี้เฮาสิไปแจกเครื่องอยู่โรงเรียนเนาะพี่น้อง
มาลงมาหลายอย่างเอา
คันมันเหลือสิเอามาให้เจ้า มาแบ่ง แม่ถ่ายคลิปให้นะ คันจะอยากคันมันดับหาจะอยากให้มันหุ่งตัวจำหน้าจอเด้อ กินมาทางนี้
กินทั้งหมด
ให้มันเห็นคอยถ้ากล้องมันดับจะจำหน้าจอทางนั้น
จำน้ำบ่
ไปพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดทางเนาะ
ไปไปลาไป ไปได้บ่ดิ
เล็กๆยาอัน
ฮะ
ได้
มันบ่ทันจะดอก
โอ้ พี่มันไปอะไร
คอยไปได้อนะ
เกิน เอ้ยมันไปละ
มาไว้เนี่ยมาไว้ลูกมาไว้ มา ญาติในนี่แห้งคุ้มดึกเนอะ
ไปพี่น้อง มา
มาไว้
บอกว่าย่างหรอกมันทางสบายแล้ว
ทางสบายเดี๋ยวมาลูกมา ไปขี่กับแม่นี่ขี่กับเฒ่านี่นั่งกับเฒ่า
อาจจะนั่งกับเฒ่าเด้อให้น้องอ้นนั่งข้างหลังเด้อ
นั่งกับเฒ่า คือ เฒ่าอุ้มเฒ่าสิอุ้ม
บ่เป็นหยังหรอกทางสบายแล้ว ทางสบายแล้วบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฒ่าเอานุ่มให้เด้อ
มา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 อุ้มมา มายับไปข่อยอุ้มนั่งตักยับไป
ตีตนเฮ้ยอย่าง
ข่อยสิอุ้มข่อยสิอุ้ม
มือโจ
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ฮอดโรงเรียนแล้วเนาะพี่น้องสบายดีป่ะลุงนะติล่ะ
สบายดีในที่ดู
ไปที่มนุ
โอ้ยพี่น้อง
เย้ได้ละ
น้าจอมกับ พ่อสุกเนาะพี่น้องย่างมาน้ำหลังเนาะกับน้องตีบน้องอาเอือว่านบาแมงเนาะพี่น้อง
เฮ้ยเบิ่ง
ตอนนี้มาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้อง
เบิ่งเมื่อแม่พักกันเมื่อไม่สุด
เพิ่นเรียนอีสังเด้นักเรียนมื้อนี้
อีนี่
คุณครูกับบอก
อ๋อปีใดเอ่ยสิเข้าโรงเรียนปีหน้าบ่
พี่นา
ว้ายแต่อีโตนเอ้ยให้จน สายหาเบิ่งหน้าแน่ให้ปลาลูกเบิ่งหน้าแน่ น้ำตาให้ยะพี่น้อง เฒ่าอีเห็นว่าเพิ่นสิย้านเด้เฒ่าอีเพิ่นสิไปไสเด้
ย่างไปดูไปหาน้องนิวบ่ หาไอ้นิวบ่ ไปย่างหา
อีเอ้ย มีการปลดเกิบอยู่เคย
ไปใช่มา
ค่ะเคย หอดแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
โอ้เอื้อยแอมมาสอนพี่น้องนะครูแอมมาสอนฟังนี่เนาะปีนี้เนาะ
แอน มาสอนปีนี่
สอนฟังบ้านต่างหลังพี่น้อง
ไอ้สะปานดำเอ้ย
สบายดีนักเรียน
สบายดี
โอ้ ปออะไรนี่ โอ้ป.3เนาะ เออ โทนไปใส่แดฮูไปหาอายแหละ
มาสองคนกับอีแม่
เอออ่ะพระจันทร์ยังมานำหลัง
ไป
อันน่ะหน้าจอม ปอยังนี่ โอ้ป.2มีแต่คนหน้าตาดีๆเว้ย นี่ได้อสะป.1วะนี่ เออป.1เฮียนวิชาอิหยังมื้อนี่ ภาษาลาว ผู้ใดเฮียนเก่งกว่าหมู่บ่ได้นี่ ใครเฮียนเก่งหรือว่าเฮียนซ้ำกันเบิดบ่จ๊ะ ไผก่อไผเก่งสิมือขึ้น โอ้
บิวบอกเลยดิบิว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยไปนั่งดิ ไปนั่งรถนั่งป.1ไหม นั่งนั่งนั่ง
นั่งรอ
นี่เด้อค่ะนี่ป.2เฮียนวิชาอิหยังมื้อนี่ โอ้ มีแต่คน หน้าตาเป็นตาหักพี่น้องป.3เนาะ หมอนิวอยู่ห้องป.3หมอนิว โอ้หมอรัดก็อยู่ห้องป.3เนาะพี่หน้าป.4ได้หมอรัดนี่ ถ้าอ้นคือแท้ อ้นเอ้ย
วัดตรงนี้วัด
ปาโท
ไหนเนี่ย
คือไอ้ที่เคยมานั่งก็ว่ากันนั่งปึ๊บ อันนี้มันเอื้อยนั่งน้ำติ้วเนี่ย
ปานไม่นั่งกันผิดปาน
ไปนั่งมานั่ง
ตั้ง
ปีใหม่เล่นอยู่เลย ได้หยัง
ตอนนี้ก็มา จัดเนาะพี่น้อง
เอื้อยกับหูจัก
สิให้น้องน้องๆนักเรียนมาเอาอยู่นี้ สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ปีใหม่ ดอกไม้
น้องอัน
ดอกหยังดอกค้อนไก่แหละ
แม่น
เนี่ย
ดอกค้อนไก่นะพี่น้อง
น้องอันเนี่ย
นี่น้าจอมเนาะพี่น้องกับพ่อสุข
เนี่ยมันไผนี่จ้ะ นะเห็นบอกจักเบิดอาหาร
เรารู้จักเบิดเลย
ว้ายนี่เนาะมันไผเนาะหยอง
คือสิโลกว่ะ
เป็น FC แท้แล้วรู้จักเบิด
รู้จักเบิด อ่ะสบายดีแน่เอ้ย
สบายดี
เพิ่นยังดินโตอยู่เดี๋ยวนี้
พี่น้องมาแจกกับหน้าเนาะสบายด
สบายีดีจ้า อันนี้เป็นเงินของอันที่ว่าบริจาคเนาะเป็นเสือนี่เนาะมัน
อ่า โดย
เราซื้อเราเป็นคนฝรั่งเนาะเราซื้อเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์
ลิน รี
อ๋อ
มีเจนนิเฟอร์เด้อเป็นเงินของเรานี่
ขอบคุณน้าเจนนิเฟอร์เนาะแล้วก็มีเงินน้าจอมนำพี่น้องกับแฟน
แม่นอันนี้เป็นของหน้ากับ
โดยเสื้อผ้าเป็นของ
หน้าชายเพิ่น ของเจนนิเฟอร์
น้าเจนนิเฟอร์
ก็ว่าขอบใจเพิ่นเนาะ
โดยขอบ
ว่าภาษาอังกฤษว่าจังไดก็
thank you
thank you จ้า
โดย พี่น้องตอนนี้เฮาก็ จัดแถวนักเรียนเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณขอบใจเนาะน้าเจนนิเฟอร์เนาะที่เพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเพิ่นโอนเงินมาเนาะพี่น้องฝากเงินมานำน้าจอมหั่นแหละเนาะพี่น้อง100 100บ่แม่น100 US เด้อพี่น้องเป็น100บาทเพิ่นเนาะ100แคนาดา และก็น้าจอมนำเนาะพี่น้องกับน้าสุกเพิ่นก็เอาเพิ่นก็ซื้อนำหั้นแหละพี่น้องแล้วก็มีเงินหมู่เพิ่นนำเนาะพี่น้องขอบคุณขอบใจ หลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณน้าจอมน้าสุกแล้วก็น้าเจนนิเฟอร์เนาะพี่น้อง
ใส่เนาะผู้นั้นอยู่ใส่เนาะผู้จะ บอสน้องน้ำยศจ้ะ
น้องน้ำใส
โอ้น้ำใสวะนี่
นี่เด้
บอสอีกผู้หนึ่งนะที่ว่าจุงน่ะนะ
นี่
น้ำใสผู้นี้แล้วจุงงัว
สินลุกบ่นี่โอ้ยลงเอาสินมาแล้วลูกอันใส่บ่ได้ละสิน
สินสิบ่รุดเด้อบ่นี่
น้องน้ำใส
นะ สินเสาแสงไห้นะเป็นสุดนะ เออเอามานี่ว้ายดีแท้
มาลูกมา มาคนต่อไปยังมา
เอ๊ะข่อย
อันนี้ซื้อหยังจ๊ะคือผู้งามแท้เนาะ
ซื้อยังล่ะ
โอ้ย
ซื้อพิมพ์
ซื้อน้องพิมพ์
ว้ายงามแท้ว้ายนกก็งามๆเลยเจ้าเนาะ
ลูกก็งามหน้าตาก็งาม
นกก็งามแท้จ้าผมเจ้านี่เจ้าย้อมบ่นี่
นี่เด้อเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้
ใหญ่
ผมเจ้าย้อมบ่นี่
ใหญ่ปะ
แล้วมันสีทองแท้
เออนี่น่าจะพอดี
ว้าย
ธรรมชาติ
พอดีเนาะ
งามแท้เนาะ
งามเด้อ
ว้าย
พอดีอยู่
บ่ต้องย้อมเนาะเจ้าโชคดีแท้เนาะ
เออพอดี เดี๋ยวมันฟ้ายืดเติบ มันบ่มีธง
ขนตากันงามอีกบ่ต้องไป
เอาให้โลดบานาบานาอันนั้นอันนั้นนะบานาอันนั้น
เสริมเนาะขนตาเนาะป้าโธ่ เจ้าซอดบ่น้องเอ้ย
ที่อันนั้นเอง
บ่ได้ซอด
อืม
ว้ายนกก็งามเนาะ
ป.2 พี่น้อง
เพราะว่าอันนั้นเฮาสิไปเลือกเอง
อันนี้เด้เนี่ย อันนี้ก็บ่ต้องย้อมเด้ผมนี่นะขนตาซะมันยาวแท้งามแท้ตาคือแขกนี่เนาะเจ้าเนาะ
มันสิบ่น้อยบ่ตัวนี้
ป้า
นี่เด้นี่
โธ่
อาสิน้อย
โอ้มันจะพูดงามๆเนาะคุณหล่อๆบ่ได้ คักแท้โอ้ย
อ่ะเอาล่ะ
อันนี้เด้ก็ขนตางามๆอีกเจ้าได้ย้อมผมบ่นี่ บ่ย้อมบ่นี่ธรรมชาติบ่นี่แมวให้บ่นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่พอดี
แมวให้มาบ่นี่ว้ายเนาะ อันนี้ก็ขนตางามอีก โชว์ถ่ายก็ถ่ายข่าวซาว้ายงามแท้
หน่อยโหดบ่
อย่าไปใกล้หลายเราหนาอาย
บ่น่าอายจ้าผู้งามต้องโชว์หน่อยหนึ่งจ้า นั่นนกก็งามอีกสมาอ่อนแท้เนาะ จะมีกระดูกอยู่บ่หั่นคืออ่อนแท้ ว้ายอันนี้เด้กับผู้งามอยู่ได้เนี่ยนะ
อ้าว
ซื้อหยังจ๊ะ
คือหยังบอกเพิ่น
ให้ไล่ไปแล้วเขา
ได้ 50 ปลายสอบข้าวเกี่ยวบ่ทันเบิด
เออปากเลอะเด้อเจ้าอาปากเลอะบ่ใส่ อันนี้เด้ โอ้
ถ้าเดี่ยวจ้ะ
เบิ่งทั้งขาว่าแม่นนางขาวอ่ำพันราชาจ้ะ
ยังบ่ทันแล้วสองไร่ แล้วแล้วบ่จ้ะ
ราราหนังจ้ะ
ยัง
งามแท
บ่
้ ขนตากันยาวๆเนาะ โอ้ยนี่กับขนตายาวอีกนะ ว้ายอ่อนดิสับ คักแท้อันนี้เด้ ขนตากันยาวอีกเด้อซูมเข้าได้นี่เด้อ ว้าย
ฮัดยังบ่ไปขายาใส่เว้ย
อันนี้แห้งงามอีกเด่นสัน งามไปอีกสันเบิ่งทั้งขามันไผนี่อย่าสุบอกเด้อเป็นตายอรภัยเด้อนี่เด้อ ว้ายบ่แม่นพิษว่าพิษจ้ะ อ้าวบัดนี้มันไผมาเนาะ
เด็กน้อยผู้ชาย ใช่ได้อยู่บ่ตัวใดใส่
ซื้อหยังจ๊ะ ซื้อหยังจ๊ะ
โพดทันแน่ตัว
อ้าวโก้เพิ่นน่ะขนตาซะมันยาวคือกันเจ้าก็ได้ย้อมผมบ่นี่
บอกเพิ่นให้ติลูกอีโก้
โก้หานะ
ผมนี่อ่อนบ่ถ้ามันสิอ่อนแท้เจ้านี่นุ่มๆเลยเด้อนี่ ป๊าโธ่ บ่ธรรมดายืนกับปานว่า พระเอกหนังไทยเพิ่นได้นี่นะเอาหนังลาวซะเนาะพระเอกลาวซะเนาะเฮาบ้านเฮาบ่มีเทื่อ อันนี้ก็คู่จ้า สบายดีจ้า ว้ายผู้งามแท้ เนาะ คู่งามบ่ซุมเจ้า
แน่ๆก็ย่างมัน
ถามคู่งามอยู่บ่ ตอบมาแน่จ้าให้กำลังใจหน่อยว้ายงามแท้
ได้บ่
มันหักสิยืดอีค่ะมันหักสิเดินอีมันเสียยืด
มากอยู่บ่น้องเอ๋ยหลานเอ๋ย
มาเอาใส่
มากอยู่บ่
มากได้เนาะ
พอได้ใส่ไว้ใส่
แม่น
ขอบใจเอาเด้อล่ะถูกเอา
ว้ายนกจะมางามเนาะ พูดต่อไปเด้อจะสุนาอายเด้อ
นักกิน
เจ้าซะมาใส่ส่งร้ายแท้เนาะ สองโตไปแล้วนี่โอ้มันหลมบ่น้องเอ้ย
ตกจริต
เออโอ้ยงามแท้ งามแท้งามว่าเนาะ อันนี้คอยฮู้เจ้าเจ้าอยู่บ่นี่เจ้าซื้อหยังจ๊ะ
ไอ้นิวน้อย
อ้าวเมื่อคืนนี่มันไผหันเมื่อคืนนี่ก็ได้ มันเจ้าบ่เคยบ่แม่น
อ๋อแม่ยืนถาม
ได้ดงเอายามาให้กิน
งงงง บ่งงจ้าวายงามแท้
ยับเข้ามาละยับเข้ามา
อันนี้เด้ ผู้ใดเนาะนี่เนาะสมตาตาหล่อตาเจ้างามได้ตาเจ้านี่นะ
นะเข้ามา
อะไรวะ
โอ้
คนต่อไปละ
เดี๋ยวสิบอกได้ดิ
ขอมา
อาริเดชบ่ดิ โอ้ยยิ้มนะจ้ายิ้มแน
ยิ้มแน่ลูกยิ้มแน่
่ ยิ้มนะจ้า
ยิ้มยิ้มเบิ้ง
โอ้ ย บ่ยิ้มเลยเนาะตื่นเต้นมาดิเก่งเก่งนั่นไปเลยยิ้มเลยบาดนี้ยิ้มไปเด้อเจ้าเด้อ หน้าตาเจ้าคือแขกนี่ได้น่ะ ฮะยิ้มได้นี่นะ บอก อันนี้เด้โอ้ยยิ้มมาเลยจักแถวจักเหลี่ยมจ้าเปิดออกเลยจ้า32มันคือ36จ้า
ตอบสี
ตอบไหมตอบไหมน้องเอ้ยตอบไหม ฮะ32บ่วายงามแท้ อันนี้เด้
คันเงียบไปจ้ะ
ว้ายก็คือว่ามันน้องของข่อยเลยนี่นะแก้มคือกันเลยนี่นะ บ่อุ้ยลุยคือกันนะนี่นะว้าย อันนี้เด้ผมคือดอนเนาะเจ้าเนาะขอโทษเนาะ ไม่แต่คนแต่อ่านยาวๆคนเนาะแปลกเนาะ
ไอ้น้องเพิ่นน่ะเด้ ไอ้น้องนางอันนั้นเด้น้องอ้ายของนางผมจะว่า
บ่ต้องไปดัด
ผู้จูงัว
โอ้โหแม่นว่าเป็นอ้ายบ้าน
น้องน้ำใส
โอ้สะพองามเนาะโอ้งามแท้ อ้าวหยุดก่อนได้พนักย่องใส่นี่นะ โอ้มีขี้แมงวันนี่งามแท้ผิวแบบนี้ขาวๆหวายอันนี้ก็มีขี้แมงวันได้บ่ลื่นเพิ่นได้หั่น ได้ดังคนตาก็ยาวอีกคือเก่าอีก อันนี้เด้อคอบายนี่เด้อผมเด้อ
อะทุอะไร
แท้ว้ายจอมันหยังนี่เนาะเอาไปแม่นี่แม่งมา เอาไปแม่เจ้า ฮะ วายหยุดหยุดหยุดน้องเอ้ยจะสิพาไปหยุด
หยุดก่อนที่หลาหยุดก่อน
หยุดก่อน
สัมภาษณ์ก่อน
สัมผัสกันดิ
จะบวชปะน้องเอ้ยบ่ โอ้ยผู้คนตากันเนี่ยมาได้มาได้หยุดหยุดกลับมาคืนจ้าเจ้าในบ่เห็นหูเจ้าได้หัน มาได้มาได้หยุดเด้อหยุดเด้อ ถ่ายคู่กันเลยจ้ามันแล้วมันจังไวเนาะป้างามแท้
สิเอาตัวใดล่ะ ระหว่างสองตัว
หล่อแท้ จะเป็นหยังจ๊ะหมอหรือเพื่อเป็นลาลาหนังเป็นนักร้องจ๊ะ
เสือไม่ยิ่ง เสือไม่ยิ่ง
ทหารโอ้ยดีเออ
โอ้
ไปผู้สุดท้ายแล้วนี่
มันเป็นตะฟองเสียผู้หญิง ไปว่าแล้วเสียไม่จริง ที่ได้ตัวนี้
สมอยู่วะมากอยู่วะ
ตัวนี้ก็ผู้หญิง
บ่มากวะ
เอาไปเปลี่ยนกันก็ให้แล้ว
ขี่แมงวันดิจับงามแท้เจ้านี่นะว้าย
ให้เขาไปเปลี่ยนกันเลย เวลาเขาเปลี่ยนกันเองอยู่ในหอเปลี่ยนเอาให้โลด
เออเปลี่ยนกับมันยิงบ่
เบิ่งให้เปลี่ยน
โอ้ยงามแท้ได้แพ้กับจะเดาได้นี่นะ
ตัวนี้มันมียิ่งมันเป็นตะหักนั่นเหรออันนี้ไปอันนั้นเด้ผู้ใหญ่ก็
เออเป็นหักเนาะ
มันมีน้องมียิ่งอยู่เอื้อนอยู่
เออเปลี่ยนซะนี่
มันใส่บ่ได้
มาเขาบ่ใส่ก็ให้เขาไปให้น้องให้หยังก็ได้บ่ยากดอก
น้องมียิ่งเขาอยู่เอื้อน
เนาะไปเปลี่ยนกับน้องเด้อ
แม่น
มักซีได้เปลี่ยนกับผู้นั้นจะไปเบิ่งเอาผู้มันยิงหั่นน่ะ มักตัวนั้นแหละว่าเอาบ่อนงามแท้แล้วตัวนี้นะเออ
เอาล่ะ
หยุดหยุดหยุดนมใหม่จ้ะ
ใส่เบิ่งก่อนเด้อ
เอาโนบพูนพูนโนบใช่แม่
เด้อ
ให้ใส่เบิ่ง
มันเห็น สมันสิอ่อนเนาะจะมีกระดูกอยู่ป่ะนี่ แน่ใจเพราะสมันสิอ่อนเนาะ กราบลงแต่ขังอ่อนแป๊บแป๊บโหลดเนาะคอยแข็งเนาะ เบิ่งเบิ่งนี่ ผู้งามแท้ ผู้รอแท้ ไปเมื่อน้ำข่อยแล้วบ่ต้องไปเรียนหนังสือจ้ะ
เอาให้อีทิพย์เป็นยัง
หยุดหยุดยางจ้าได้ล่มจ้ะ ยางไปเลยจ้ะ
เอาไปให้อีทิพย์เอาไปให้ร้านจ้ะ น้อง
หลานสาว
น้องสาว
หมอไหลซองโต
เอาต้องเสือแดงโอ้ของครูเพิ่นเนาะ ขอบใจหลายเด้อสู้ๆเด้อครูเอ้ย เนาะ
ลืม พี่น้อง หน้าซุกเพิ่นสิอันนี้เนาะพี่น้องให้ของขวัญคู่
แม่น
เพราะไหนมีกำลังใจในการสอนนักเรียน
มอบให้ล้านหนึ่ง
เพิ่นเศร้าเพิ่นกะเนาะ
มอบเงินให้ครู1 ล้านกีบเนาะพี่น้อง
บ่มีได้ดีว่า
ไม่ได้กำไรเป็นกำลังใจครู
เป็นกำลังใจให้ครู
แม่น
ก็บ่มีหยังสิขออวยพรให้เนาะขอให้ พ่อแม่และทั้งสองให้อยู่ดีมีแห้งมีคุณสุขภาพแข็งแข็งแห้งร่ำรวยร่ำรวย โอกาสหน้าพ่อได้มา ให้ลูกให้ร้านอีก
เยี่ยมเยียนบ้านเมืองเนาะ
โดย
โอ้นักครูกระถือเลขพี่น้องมื้อนี้
ครูกะสั่นเด้
สั่นแล้ว
สั้นเนี่ยลูกสาวไป
ก็บ่มีหยังหลายดีใจที่ว่ายังคือเทนเนาะยังคือเทนว่าลูกว่าร้านหั่น เงินคำก็ตำที่ว่าอะไรยินหั่นแหละ
แม่น
พอได้มีกำลังใจเที่ยวครับไปครับว่า
ก็มีกำลังใจพอไปซื้อน้ำบอกน้ำมัน
ใจต่อ
แม่น
ผู้จ้อยสิเห็นแต่ทางนั้น
ต่างทาง
กินนะกัน
พี่น้อง หลังจากที่มาแต่แจกของนักเรียนเนาะตอนนี้หน้าจอมกับหน้าซุกอะ เตรียมของแล้วพี่น้อง
สิได้ไปได้นี่
ของฝากกับบ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องมีแต่หน่อไม้ข้าวเมา
ของดี
หน่อไม้ข้าวเมาเนาะของบ้านเฮาพี่น้อง
คิงข่อยไปในตลาดก็เห็นมันหอมข่อยก็เลยขอเขามาดมข่อย
นี่
เอาแบบแปลกนะแปลกขานะ แปลกงูนะยังว่านี่ไปขอเขาในตลาดเขาได้บ่นี่
เฮ็ดไปให้เพื่อน
ซุมนี้ก็คือเฮ็ดไว้แตะเฮิงแหละพี่น้อง มีผักอีหุ่ม
ไก่หุ้มยา
มีผักกระแยงมีตอกมี
ได้อันใดนี่
แซ่บ
ไปกินได้
ต้มกินกินมาเขาหัน
กินข้าวก่อนไหม
จังสิบ่เมื่อย
มากินน้ำกัน
มากินไปกินน้ำกัน
กินน้ำกัน
กินแล้วก็อีกปีหน้าบ้างก็ปีหน้าคนจะได้มาอีกเด้อ
มาลาวครั้งหน้ากะมาเยี่ยมมายาม
นี่ก็ยังให้หิวเอาไปกินน้ำโดดนี่
โอ้ยเอาแล้วขอนำใจนะ
คันได้มาสิมาอยู่ดนไหน
โดยมาอยู่โดน
อยู่นี่ได้คอยนอนเปรคอยรับสบายขอยบ่สนหยังเบิด เขาบ่ได้มาแค่แถวอันนั้นปากเซตลาดตะลือน่ะ
นั่นแหละ
มักกะปักไปจังซี่แล้วขันบุตีบ่เลือกกะจังซี่แล้วบ้านใหม่กับบ้านนอกนี่แหละ
เขาไปมากปอ
มักอยู่บ้านนอก
ของกินกันนี่ตำมะฮุ่งเนาะพี่น้อง
ยังให้ผู้สิมื้ออ่านแล้วกินผู้อยู่เดี๋ยวบ่ยากเลยเดียว
ผู้อยู่กับหิวคือกันไหน
ไอ้เด็กเขาปีใหม่ได้นี่นะ
ด้วย
จับเอาตัวนี้กับป้าที่นี่
ผู้คอยสิคนใส่ดอกว่าจะเอาซาเด็กมาคนใส่
มาเขามา
พี่น้องกินข้าวก่อนเนาะ
ปี
เดี๋ยว
ไปเด้
ย่างออกทางนี่แหละเด้อ
คันว่าโชคดีเด้ออยู่นี่มีแห้งความสู้คันก็ว่าข่อยมีเงินก่อนหนึ่งก่อนมาเดือนที่สองจ้ะ
เด้อ
ให้มีเงิน
สาธุแต่หลังจากที่บ่เห็นข่อยก็ให้ข่อยมีเงินปีหน้าจ้ะ
ให้มีทุกนับตั้งแต่ไม่เหนื่อยเป็นต้นไปเลย
โอ้ถูกจ้ะเนาะ
เด้อพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปส่งหน้าเพิ่นเนาะ
ยางไปแบบ
มีโศกมัน
ไปเนาะ
โอกาสมาเล่น
ดีเด้อยิ้มเด้อ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราขี่รถเอาของไปส่งหน้าเพิ่นอยู่ท่าเรือเนาะพี่น้อง
กลับบ้านย่าง
ผู้อยู่ดีผู้นี้โชค
จ้าขอบใจหลายจ้ะ
พี่น้อง
เด้อ
ขนของลงมาหอเทื่อแล้วหน้าจอมกสิกลับแล้วพี่น้องมื้อหน้ากลับกรุงเทพมื้อใด
วันที่ 7วันที่7ขึ้นยนต์อยู่วัดไต
อ๋อ
ตอนเช้าและฮอดพุ่นตอนสวย แล้วก็หลังจากแล้ววันที่10ตอนเพลนบอกขึ้นยนต์แล้วฮอดพุ่นกาพอดีถึงวันที่11 11ของอยู่พุ่นและอยู่นี่ก็เป็น12บอก
โอ้
แม่นล่ะ
แคนาดาหันได้ล่ะวันที่11ฮอดแคนาดา
เห็นหัว
แคนาดา
11ตอนกลางคืน และเป็นอยู่นี่เป็นตอนเช้าวันที่12
โอ้
เนาะ
โอเคพี่น้องน่ะจอมกับพอสุกก็มาพักอยู่นี่คืนหนึ่งเนาะพี่น้อง
แม่นคืนหนึ่งม้วนม้วน
ได้ไปแจกของนักเรียน
งามงามวิว
เลย
เนาะอากาศเปิดแต่พัดลมซื่อๆแม่ป๊อปว่าเปิดแม่เปิดแอร์ขอว่าผู้ชมขอบ่ต้องการ มันเย็นเย็นได้ตุ่มผ้าห่มนะฮะแรงนะ
โดย
เปิดแต่พัดลมก็ยังได้ตุ้มผ้าห่ม
อากาศยามนี้มันเย็น
อากาศดีแท้บักงาม
ไปพุ่นเด้อวังบดนั่นนั่ง
ฮะ
บอกพาตัวนั้นเด้อ
พาตัวนี้บ่
แม่นแหละ
นี่เนี่ยนี่นะ
ผีวังบด
ไปฮอดอยู่บ่ยางไปฮอดอยู่บ่
บ่แล้วขับรถจักรไปหูจักบนทางเขา
ไปโลด
ย่างขึ้นไป
ย่างขึ้นไปโลด
นี่นะมีก้อนหินนี่บ่
บ่เราต้อง
แล้วมันมีซื้อก่อนหิน
โดยแถวหน้าผามัน
แถวหน้าผาก่อนหินนะ
อ้ายเราบอกว่าสิมีผีบังบดเนาะพี่น้องให้ไปถ่ายคลิป
โอ้เฮาบ่เห็นตาทิพย์บ่เห็น
ไปขอเพิ่น
ต้องไปขอ
ขอเบิ่งขอเห็น
อันนี้มันคันยูของบ้านวัดเนาะ
โดย
และไล่หลังวัดแล้วก็หลังที่หนึ่งบ่แม่นหลังที่สองสีเขียวแม่น
โดย
ป้าในบ่อนนั้นนั่นอันล่อนะเจ้าเกียนของเพิ่นน่ะ
อ๋อโดย
บอกกระถางเพิ่นน่ะยืม
เดือนหนึ่งก็บ่ฮอดเดือนสองนี่แหละ
ได้เหล้าเนาะพี่น้องซื้อเหล้าเมื่อนำ
เอาสองอย่างใส่บ่
เจ้าของหานเราก็แถมเหล้ามาอีกครึ่งแล้วซื้อครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องแถมอีกครึ่งหนึ่งเป็นเต็ม
ขอบใจได้มาก
เด้อแม่เด้อไปก่อน
ไปได้ถูกไหม
มีแห้ง
มีโอกาส
เออเม่ง
เมงเมง
เม่ง
เมงจ้ะ
นี่ยังก็ติดต่อหา
คันว่ามีหยังอยากให้เรานวดอะติดต่อหารอด
ขอบใจเด้อ
ได้ไปพี่น้อง
บ่เป็นหยังโอ้ยสุด
มีแนวนั้นให้ได้อย่างหนึ่งไปเบิ่ง
ฮะ
เรื่องเมืองวังบด
ว่ายังอยากไปเมืองบางบดเขาก็อยากไปนะ
ไปคู่คน
เออ
ไปคนจักสอง
ไปพี่น้องสิไปส่ง
สองคืนเอ็นโลดพวกเราได้ของดีโลด
เดย
เมื่อมงบดนี่อันเล็กไหลบ่เป็นพวกค้ำแม่หยังหลายเขาบ่ใส่
โอ้
ค่ำนี่เอามาโลด2 โล 3 โลเขาให้
ไปตี
โอ้เอาตัวนั้นได้
เอาครับ
เอาตัวมันสิด้วยเลย
เอาหมากเอาคู่ไปตอนเพิ่นสองสามเที่ยวก็สบายละ
เอาเขี้ยวหมากเขี้ยวหมาก
ก็ว่าอะไรกับค่ะในนางรับแลเนาะ
ไป
แต่ว่า
เออรับแล
ผู้เท้าแล้วถ่า
เรื่องบางบดแล้วอะเมืองรับแลปะพี่น้องเดี๋ยวขามไปส่ง
มาส่ง
มาส่ง
คือสิบ่ได้ใส่ที่เอาปีใหม่จังหารจะเอามาคืนเด้อ
โดยโอเคบ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
น้ำซาน้ำซาข่อยเขาจะเอา
เรานี่ก็เอาเข้าไป
พี่น้อง
แม่แล้วของเต็มก็แหละ
พี่น้อง มืดฟ้ามืดพ้นละทางน่ะ ถึงมืดถีบเนาะตอนนี้เฮากะส่งหน้าจอมกับพ่อสุขแต่เนาะพี่น้อง เราก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วก็สิกลับไปไทยกลับไปไทยแล้วก็กลับเมื่อแคนาดาเนาะพี่น้อง มาพักอยู่บ้านปีใหม่คืนหนึงพี่น้อง แล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องค่ะถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สิไลลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย